เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ การบริหารจัดการเอกสารในรูปแบบเดิมๆ จึงอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เพียงพออีกต่อไป KDC จึงได้พัฒนาการบริการเพื่อตอบสนองต่อลูกค้าและโลกยุคใหม่ จนเกิดเป็นระบบ KDC Content Expert Solution ระบบที่ช่วยให้การเข้าถึงเอกสารต่างๆ เป็นเรื่องง่าย ทั้งยังสอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ที่สามารถทำงานได้จากทุกที่และทุกเวลา โดย KDC Content Expert Solution ได้รวมเอาระบบ KDC e-Services สำหรับเก็บเอกสารแบบดิจิทัล และ KDC Storage สำหรับเก็บเอกสารแบบ Physical เข้าไว้ด้วยกัน พร้อมทั้งมีบริการที่ปรึกษาเพื่อปรับกระบวนการเก็บเอกสารให้สอดคล้องกับประเภทของธุรกิจ พร้อมเพิ่มโซลูชันใหม่ๆ โดยเน้นเรื่อง e-Services หรือการเก็บเอกสารแบบดิจิทัลมากขึ้น อาทิเช่น KDC Working Platform ePDPA ระบบบริหารข้อมูลส่วนบุคคลแบบดิจิทัล OCR และ KDC Working Platform เป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุนให้คุณได้ work from anywhere anytime โดยแอปพลิเคชันของเรานั้นออกแบบให้ผู้ใช้บริการสามารถเข้าถึงเอกสารได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย สามารถใช้งานผ่าน Mobile Device ในทุกที่ทุกเวลา ทั้งยังมีระบบความปลอดภัยจากการโจรกรรมข้อมูลในระดับสูงสุด เพื่อป้องกันข้อมูลของผู้ใช้งาน ตามข้อบังคับด้าน Privacy ของรัฐบาลอย่างเข้มงวด รวมถึงมีการวัดผลและ Compliance เพื่อสนับสนุนให้เกิดความโปร่งใสภายในองค์กร เกิดเป็นความรวดเร็ว ปลอดภัย และสอดคล้องกับกฎข้อบังคับ นอกเหนือจากการบริหารจัดการเอกสารในรูปแบบดิจิทัลแล้ว KDC ยังคงรักษามาตรฐานในการให้บริการด้านการบริหารจัดการเอกสารในรูปแบบของ KDC World Class Facility ที่ทำหน้าที่ในการเก็บเอกสารแบบ Physical Document ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยอาคารเก็บเอกสารขนาดใหญ่ถึง 4 แห่ง รวมถึงตึก West Building สำหรับปฏิบัติการด้านเอกสารแบบดิจิทัล และตึก Strong Room ที่มาพร้อมระบบการดูแลความปลอดภัยเอกสารที่เป็นเลิศ และการใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังมีบริการจัดส่งเอกสารได้แบบ Door to Desk ที่ช่วยนำเอกสารที่คุณต้องการ ไปจัดส่งยังที่หมายภายในระยะเวลาที่คุณต้องการ จากบริการที่ครอบคลุมในทุกมิติด้านงานเอกสารของ KDC จึงสามารถตอบรับต่อความต้องการระบบ Content Solution ของธุรกิจในทุกๆ ขนาดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ช่วยลดความเสี่ยงในการจัดเก็บที่ไม่ถูกวิธี และลดค่าใช้จ่ายภายในองค์กรได้อย่างเห็นผล เพิ่มโอกาสในการเติบโตและประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เหนือกว่า เพื่อให้ลูกค้าของเราก้าวสู่เส้นทางธุรกิจแห่งโลกอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ KDC บริษัทกรุงเทพคลังเอกสาร จำกัด